เราจะไปตาม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถินกกอก
ใครสักคนนะคะ
เราก็จะตามนะคะ นิกกี้ไปนะคะ หรือว่ายายฮันนี่ <laughs> นิกกี้ไปแล้ว
มาเร็วนิกกี้มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
นะคะ มีอะไรหรือเปล่านะคะ
ตามหากันนะคะ
เราก็จะตามไปนะคะ
น้องเมฆตื่นหรือยังมาปลุก
ตอนนี้นะคะ ตอนเช้าๆบรรยากาศดีนะคะ
กว่านะคะ
แม่ถินนะคะทำอะไรเสร็จแล้วก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ยายฮันนี่มามีอะไรมาฝากนะคะ
นี่เลยนี่เลย มาเลยมาเลย
มีอะไรมาฝากใครหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะฝากนิกกี้นะคะ
มาเลยมาเลย
หรือว่าจะฝากใครเนาะนะ แล้วก็นะคะ
นี่เลยนะคะ
พี่ฮันนี่ได้อะไรเนาะ
นี่นะคะ
เคาะประตูเรียก
ไปฝากน้องเมฆ
จะเดินไปนะคะ
น้อง
เราก็
กว่านะคะตื่นหรือยังมาปลุกมา
เพราะว่าเราทำ
มาบุกบ้าน
นะคะ ทำความสะอาดที่นะคะ ศาลาธิดาเศรษฐีก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็
น้องเมฆตื่นหรือยัง
และแม่บุญถิ่นก็ไป รดน้ำต้นไม้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะฝั่งโน้นเนาะ
พี่ไปปลุกน้องเมฆแล้ว
แต่เราก็อยู่ฝั่งนี้ยังไม่ได้
น้องเมฆน้องเมฆตื่นหรือยัง
รดนะคะ
ได้ยินเสียงไหมเนาะ เรายืนกดดันอยู่ตรงนี้นะคะ จะตื่นหรือไม่ตื่น
ใช่ <laughs>
จะตื่นหรือไม่ตื่นเราจะยืนกดดันอยู่ตรงนี้
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
กดดันจะออกจากบ้านหรือไม่ออก
เดี๋ยวพี่ฮันนี่มาบุกบ้านน้องเมฆนะคะ FC เกิดอะไรขึ้น
หรือว่าจะอยู่ในบ้านทั้งวัน นี่นะคะ เราก็จะยืนกดดันเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เขาจะออกไม่ออกเราจะจับประตูไว้ตรงนี้จะจับไว้จับไว้
ทำไมพี่ฮันนี่มาจู่โจมขนาด
เรียกว่ากดดันเลยเหรอ
มากดดันนะคะทำไมเขาไม่ตื่น เขายัง สบายดีหรือเปล่า
สบายดีได้ยินเสียงอยู่
เพราะว่ามัน 8 โมง 9 โมงแล้วยังไม่เห็นออกไปปล่อยแต่นิกกี้ไป
พี่ฮันนี่พามาบุกบ้าน
8 โมง
ของน้องเมฆนะคะ
8 โมงแล้วอ่ะ
FC พามาบุกบ้านลุงจิมนะคะ
เราก็จะมากดดันนะคะ
เพราะว่าลุงจิม
โอ้ยเสียง
ไปศาลมุกดาหารให้กำลังใจลุงป้า
เห็นแต่พัดลมพัดวือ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 อยู่บ้านเนี่ย
พี่ฮันนี่ก็เลยพามาบุก
นี่นะคะเราจะมากดดันนะ
ได้ยินเสียง
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าพี่ฮันนี่มีอะไรนะคะ
คะกดดันน้องเมฆนะคะ FC นะคะ
กดดันเรื่องอะไร
ของน้องเมฆบ้านลุงจิมนะคะ FC อุ้ย
มาเร็ว
นั่นไง
มาเร็ว
ส่องออกมาดูนะคะ FC
ส่องมาดูแล้วยังสบายดีอยู่นะ
ส่องดูยังไม่เปิดประตูเลย
<laughs> โอ้ยนิกกี้นิกกี้นะคะ
นิกกี้ก็กินอาหารนะคะ นิกกี้ก็อยากกินกับพี่เมฆบอก
นิกกี้อยากกินแล้วนะคะ
อันนี้ต้องคุยกับพี่เมฆเองนะ
ยังไม่ออกมานะคะยังไม่เปิดประตูเพราะว่า
ยังไม่ออกมานะคะเราก็จะยืนกดดันอีกนะคะ
ส่องดูก่อน
กดดันจนกว่าจะถึง8 นาทีนะคะ
นี่นะคะโอ้ยนิกกี้มีกินหลายอย่างเนอะเขาไม่หิวแล้วเพราะว่านั่น
ไม่หิวเพราะว่า
เขาไม่หิวนะคะ
อาหารเขา
กับข้าว
กิน
เยอะ
นั้นมีตลอดเพียบ
เยอะนะคะ นี่ค่ะ
เขาก็อยากกินหัวอาหารเม็ดเขาก็มากินอาหารเม็ดหรือว่าเขาอยากกินอย่างอื่นเขาก็ไปขอเรา
เขาก็เนาะ
เพราะว่าอันอยู่ที่นี่น้องเมฆกับลุงจิมนะดูแลดีมาก
มันก็เลยเขาบอกว่า
ใช่แล้วนะคะเราก็จะกดดันอยู่ตรงนี้นะคะ
ไอ้นิกกี้ขี้อ้อนนะคะอ้อนยายฮันนี่เนาะ
เราก็อยู่เป็นเพื่อนนิกกี้ก่อนนะคะ
นี่นะคะ น้องๆเพื่อนๆของเจ้านิกนะคะ
โอ้ยนะคะ จะกดดันถึง 8 นาทีไหมเนี่ย
เขาเรียกว่า อะไรนะเมียน้อยเมียหลวงบอก เมียหลวงเมียน้อย
นั่น
มาแล้วนะคะพี่
อ้าว
ป๊
โอ
ดูหน้าเ
าด
้ย
ครียดๆนะคะ FC
ยายฮันนี่กดดัน
ดูหน้าหิเครียดกดดันจนตื่นนะคะ
น้องเมฆเรื่องอะไร
ดูอ้าว อันนี้นะคะคุณสุภัตรานะคะ
โอ้ใครนะ
คุณสุภัตรา
คุณสุภัตรา
มอบเนื้อแห้งให้
อื
นะคะ อันนี้ของคุณสุภัตรานะคะ บอกว่าเอาไปให้ลุงจิมมี่นะคะนี่ค่ะ
คุณสุภัตรา โอ้
อุดหนุนฮันนี่นะคะมีเนื้อแห้ง
ระหว่างลุงจิมไม่อยู่เนาะก็เลยให้น้องเมฆ
โอ้เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียว
หรือว่าสองแดด
<laughs> ก็ตากอีกก็จะเป็น2
<laughs>
แดด 3 แดดนะคะนี่ค่ะนะคะได้มอบให้แล้วนะคะนี่ค่ะ
อย่าไป เพราะว่าตอนนี้แดดมันร้อนเลยเนาะ
อ๋ออันนี้คือยังไม่สุกเนาะ
แล้วยังไม่สุกค่ะนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ฮันนี่นะคะเอาให้
ดีใจด้วย
ส้มเนื้อส้มหนัง เอามากินแซ่บ
เผื่ออยากกินเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ๆครับนี่ค่ะนี่นะคะ ได้มอบ
นี่นะคะ
ให้แล้วนะคะ
มอบให้แล้วของคุณ
มอบให้แล้วเพิ่นบอกว่า
คุณอะไรนะคะ
สุภัตตา
คุณสุภัตรา
คุณสุภัตตาอุ้ย
เอาไหม
นะ
มาช่องแม่ดาประจำอยู่มาให้กำลังใจอยู่
ค่ะเป็นเหมือนคุณหมอที่โรงพยาบาล
ค่ะสุภัตตานะคะ
คุณสุภัตรานะคะมา
ให้กำลัง
คุณสุภัต
เมื่อเช้า
ใจแม่ดา
ตาเนาะ
นะคะ
ประจำนะคะ
อ้าวอ้อนแล้วอ้อนแล้ว
นี่ค่ะเอาให้น้องเมฆแล้วนะคะ
ขอบคุณ
นี่ค่ะโอ้นิกกี้นะคะ
ดีใจกับน้องเมฆด้วยนะคะเนาะ
นี่ค่ะเอาให้ลุงจิมตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะไลฟ์สดแล้วก็บอกว่าเอาไปให้ลุงจิมมาซะนะคะตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อเช้านี้ก็ย้ำมาอีกเข้ามาในไลฟ์สดอีกก็เลยได้เอามาให้นะคะ
ได้เอามาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
นี่นะคะเนาะเราอยู่ด้วยกันนะคะ
นี่นะคะเอามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะนะหานิกกี้ก็
อยู่ด้วยกันที่โคกหนองนามีอะไรก็อย่าอยู่ด้วยกัน
นู่นนะ
นานสวัสัดีแล
สวัสดีคร บสวัสดีครับนะคะ
้ว
เนาะ
นี่นะคะเอาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นิกกี้แสนรู้จริงๆเนาะ
ก็น่ารักน่ารักนะคะนิกกี้ก็จะดูแล
นี่นะคะนิกกี้ก็นั่นแหละน่ารักมากนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะคะก็จะคอยลาดตระเวนสอดส่องนะ
แน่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 
<laughs>
คะ
มาหาผู้ซอย
นี่แหละค่ะได้
ผู้ซอยไอ
อุ่นใจถ้ามีนิกกี้อยู่นะคะโคกหนองนาเนาะ
อะไรแอดชัย
ถ้ามีนิกกี้อยู่โคกหนองนานี้นิกกี้
ช่วยเอ็ดชัยนะคะนี่ค่ะ
<laughs>
จะ
นี่นะคะ
ไม่ว่าจะดึกดื่นเที่ยงคืน
ผู้ซอยน่ะเป็นน้องเมฆเด้อบอแมนนิกกี้เด้อ
โอ้ยหาวนอนแล้วอีกสักหน่อยก็จะนอนแล้วนะ
แต่นิกกี้ก็จะเป็นตามไปนะคะเป็น
เมื่อวานนี้ได้ยินแต่เสียงเห่า ที่แม่ดา
เนี่ย
ผู้ช่วยอีกแรงหนึ่ง
นอนไม่หลับแม่ดาก็เข้ามา
นี่นะคะ
เนาะเพราะว่าเข้าเฟรมตลอด
เพราะว่านิกกี้
ดูความน่ารักของเขานะคะเนี่ย
<laughs> ไปไหนก็จะเข้าเฟรมตลอดนะคะ ไม่ว่าเราจะรำนะคะ
นี่ค่ะนิกกี้นะคะ
เราจะรำนิกกี้ก็ไปรำด้วย <laughs>
FC ก็ชอบดูนิกกี้นะคะน่ารัก
คือทำอะไรเขาอยากช่วยเนาะ
ใช่
ทำอะไรเขาอยากช่วยนะนิกกี้นะถ้าเขาพูดได้นะโอ้โหสุดยอดเลย
<chuckles>
นี่แหละคือความน่ารักของนิกกี้นะคะ
แต่วันนี้เห็นไหม ไปลาดตระเวนมานะคะตัว
ตัวมอมแมมเลย
<laughs>
จะอาบน้ำไหม ฮะไปอาบน้ำสระเด้อ
เมื่อวานเนาะ เมื่อวานยายนี่ก็แกล้งให้อาบน้ำแต่เขาไม่ลงเนาะ
ไม่ลงเขาก็รู้นะเขา
นะครับมา
เขาก็รู้ว่ามันหนาว
หนาว
เขาไม่ลงแต่เขาก็เห็นขยะอยู่ใกล้ๆเขาก็เก็บขึ้น
เดี๋ยวมา
ไม่กัด
มาครับมา
เขารู้นะ
เออ
เขารู้
แต่พี่ฮันนี่วันนั้นนะแปลกนะ แปลกที่วันอะไรนะ
นั่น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 วันไหน
ไม่น้องอะไร
อย่าไป <chuckles>
น้องอะไรที่มาไหว้น่ะแม่เพียรนะน้องอุ้ม เหมือนเขาจะชวนไปไหนนะ เออเขาไปคาบมือแล้วเขาจะดึงไปดึงไปไม่ตามไป
โอ้เขา สัมผัสรู้จักได้ว่าน้อง
เขาสัมผัสได้ว่า
อุ้มน่ะ
นั่นแหละ
ใครเป็นใคร
เป็นคนที่รักเขา
จิตใจดี
ไม่เขาบางทีเขาจะอาจจะชวนไปดูโชคดูลาภแบบนั้นนะ
นะคะ
เนาะ
อันน้องอุ้มไม่ยอมไปถ้าน้องอุ้มไปมัน ความจริงน่ะเราสังเกตดูนะคนอื่นมันไม่ชวนไปนะ
บางทีเนาะ เอา พาไปเดินดูรถใครมันจะออกคันนั้นเลยบ่
นั่นแหละน้องอุ้มวันนั้นน้องอุ้มไม่รู้ใจมันบอกว่ามัน
<laughs>
ทำไมเลขออกรถของอุ้ม
พยายามชวนไป
อ้าว ไม่ เขาหวงของเขานี่แหละ นี่แหละคือนิกกี้ตัวจริง เขาจะเป็นมันถึงจะดียังไงเขาก็หวงของเขานะคะ
ไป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  ไปไปไปนิกกี้เราไปแล้วเด้อ
นี่เลย เราไป
เพราะว่าตอนนี้ก็มานะคะ
เร็ว วันนี้จะมารดน้ำต้นไม้เด้อบ่าย
เอาของมาให้นะคะน้องเมฆก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
นี่ค่ะก็เอาให้น้องเมฆเรียบร้อยแล้วนะคะคุณสุภัตรานะคะ
เราก็จะเนาะได้รับ
ขอบคุณค่ะนะคะ
ของคุณสุภัตรานะคะ
นี่เราก็ทำงานสำเร็จแล้วนะคะ
มีเนื้อแห้งเด็ดเดียวเนาะนี่นะคะ
นี่นะคะเนื้อเด็ดเดียวนะคะกับ
มาให้เรียบร้อยแล้วป้ายแล้วก็
ป้านิกกี้ไปเลยเรา
นี่นะคะ เอามาให้เรียบร้อยอ้าวแม่ดา เห็นอะไรนั่น
อ้าวนกนกนกอู้
อ๋อ
อู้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 นกนกนก
เห็นไหมคะ ไปแล้วนะคะ
บน
เขาบอกว่า
จากป่านี่
อะไรเนาะ
อันนี้เขามากินปลาใช่ไหม
เขามาหากินปลานะคะ เป็นนก
เขามาอุ้ย
ได้เมื่อกี้นี้ กล้องค่อยช้าเกินไป
กกระยางขาวเนาะ
ไม่งั้นได้สดเด็ดเลย
เอามันมาอยู่ตรงไหน
นี่
อ้าวมันมาหากินปลา
มันไม่ใช่มันมาไข่แล้วบ่
ไม่รู้นี่
มัน หากินปลากินปลา
บางทีก็มีไข่นะคะ
จ้องจับปลาจับปูนี่มันมาจ้องปูอยู่นี่
โอ้
มันมากินปลาอู้ยนี่ค่ะดอกไม้สวยๆนะ
เดี๋ยวไปดู
ทำไมสวยแท้เนาะ
คะนี่ค่ะ FC นะคะ
สี
นี่ค่ะอย่าลืมนะคะ
ปูนะคะ
บานเย็น
ผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับนะคะ TP Skin นะคะเจลล้างนะคะ
ตรงนี้แหละ มันบินขึ้นไปเมื่อกี้น่ะ
เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำซีบัคคอนพัทเบต้าคู
เราก็ไม่เห็นเนาะ
ดูนะคะ
แคนนะคะ หรือว่า TP Coffee
นี่นะคะนิกกี้ก็ลงไปอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะไปหากบหาเขียดอีกแล้ว
โกโก้นะคะ เสื้อองค์ปู่ปริจิตนาคราชนะคะสั่งได้ตามฮันนี่สีกกอกนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะอย่าลืมเด้ อค่ะล่ะ
09182
มาแล้วเราก็ได้เห็นนกนะคะ นกมาหากินปลานะคะที่นี่กันเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะเห็นนกกระยางขาวนะคะ
โอ้โหนี่ค่ะปลา น้ำมันจะปล่อยมา
ถ้าที่บ้านแม่ถิ่นจะเรียก
นี่นะคะนี่ค่ะสวยๆนะคะดอกไม้ที่เราได้
นกกระยางขาวนะคะจะมาหากินปลาขอนเนาะ
เดี๋ยว กินข้าวเสร็จเราก็จะมารดน้ำต้นไม้แถวๆนี้นะ
ปลาขอนแจนานะคะแต่ ตอนนี้น้ำกำลังมีเยอะอยู่นะคะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดี
นี่นิกกี้ก็ ไปแล้วนะคะ ไปหา
วอยวอยข้าว
ขอบคุณเช่นกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin นะคะ ผ่านทุกช่องนะคะ ผ่านช่องแม่บุญถินกกอกด้วยนะคะ ตอนนี้มีโปรนะคะ โปร1ถึงโปร4นะคะ มีนะคะ TP โกโก้นะคะ โปร1ถึงโปร4นะคะ ก็อยากได้โปรไหนก็สั่งผ่านช่องแม่บุญถินกกอกก็ได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ